สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ กุนซือโบโลญญาสุดทึ่งบรรยากาศที่สนามแอนฟิลด์พร้อมยอมรับทีมของเขาสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้วินเซนโซ อิตาเลียโนผู้จัดการทีมโบโลญญาได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมล่าสุดโดยพูดถึงบรรยากาศที่สนามแอนฟิลด์ในค่ำคืนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกว่าเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมและน่าจดจำแต่สำหรับในฐานะทีมเยือนนั้นถือเป็นบรรยากาศที่ทีมฝ่ายตรงข้ามไม่อยากพบเจอ พร้อมทั้งเชื่อว่านักเตะลิเวอร์พูลได้กำลังใจจากเสียงเชียร์จากแฟนบอลทำให้พวกเขานั้นเล่นกันด้วยฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมได้ตลอดทั้งเกม ซึ่งนั่นทำให้ทีมของเขานั้นต้องพบกับความยากลำบากในเกมนัดนี้และพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูล 2-0 ในแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดเมื่อช่วงค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามกุนซือโบโลญญาอิตาเลียโนเปิดเผยว่าตัวเขาและลูกทีมทุกคนต่างรู้สึกทึ่งกับบรรยากาศในแอนฟิลด์ในช่วงต้นเกมก่อนที่แม็กอลิสเตอร์จะทำประตูแรกได้ในนาทีที่ 11 ด้วยการยิงประตูจากลูกครอสของโมซาลาห์ จากนั้นบรรยากาศในสนามแอนฟิลด์มันก็กระหึ่มไปด้วยเสียงเชียร์จากแฟนบอลทีมเจ้าบ้านและกลายเป็นบรรยากาศที่น่าอึดอัดสำหรับทีมเยือนในทันทีผมยอมรับว่าผมได้ยินเสียงแฟนบอลของเราส่งเสียงเชียร์ในช่วง 10 นาทีแรกเท่านั้นจากนั้นพวกเขาก็ถูกเสียงแฟนบอลทีมเจ้าบ้านกลบเสียงเชียร์ไปแบบไม่เหลือเราพบกับเกมที่ยากทั้งจากเกมในสนามและแฟนบอลเกมนัดนี้ผมยอมรับว่า เราพ่ายแพ้ลิเวอร์พูลอย่างสิ้นเชิง ผมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากเกมนัดนี้และผมสัญญาว่าจะนำไปปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นในเกมถัดไปและผมก็อยากเห็นโบโลญญาทำผลงานได้ดีในลีก และกลับมาลงแข่งขันในรายการนี้อีกครั้งในฤดูกาลหน้าทางด้านของอาเน่ สล็อตก็ออกพูดถึงการเก็บชัยชนะ2นัดติดต่อกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกล่าสุดโดยกล่าวว่าผมมองว่าเกมนัดนี้ลูกทีมของผมทำผลงานได้ดี โดยเฉพาะผู้เล่นตัวสำรองที่ถูกสับเปลี่ยนลงสนามในเกมนัดนี้และมันก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่สามารถพาทีมเก็บชัยได้ทั้ง2นัด แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำได้แต่ถ้าหากว่าคุณต้องการประสบความสำเร็จในฟุตบอลรายการนี้คุณก็จำเป็นที่จะต้องเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งให้ได้เป็นเรื่องปกติ แน่นอนว่าทุกเกมต่อจากนี้ไปมันมีอุปสรรคมากมายที่รอพวกเราอยู่เพราะทุกทีม ที่ได้มาเล่นในรายการนี้คือทีมที่ดีที่สุด ในแต่ละลีกและโบโลญญาก็เป็นหนึ่งในทีมที่ยอดเยี่ยมเหล่านั้นการเก็บชัยชนะได้ถือเป็นเรื่องที่ดีแต่การเก็บคลีนชีทได้นั้น ถือเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าผลงานส่วนบุคคลโดยรวมแล้วทีมของเรากำลังทำผลงานได้ดีในเชิงบวกมากขึ้นเรื่อยๆและผมก็หวังว่า เราจะทำผลงานได้ดีแบบนี้ไปจนจบฤดูกาล อาเน่ ซาลอตไฟเขียวให้ริชาร์ด ฮิวเร่งขายวาตารุเอนโดออกจากทีมโดยด่วนเพื่อนำเงิน ที่ได้ไปคว้าตัวกองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมมีรายงานข่าวอัปเดตล่าสุดและถือเป็นข่าวใหญ่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาหลังมีรายงานข่าวออกมาว่าอาเน่ ซาลอตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนปัจจุบันได้สั่งการให้ริชาร์ด ฮิวผู้อำนวยการกีฬาของสโมสร ให้เร่งทำการขายทางด้านของวาตารุเอนโดออกจากทีมให้ได้โดยเร็วที่สุด ซึ่งนั่นทำให้มีการคาดการณ์กันว่าอนาคตของวาตารุเอนโดกับลิเวอร์พูลนั้นกำลังจะหมดลงเมื่อตลาดซื้อขายหน้าหนาวเปิดทำการโดยตามรายงานข่าวล่าสุดจากฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าอาเน่ ซาลอตกุนซือวัย 46 ปีของลิเวอร์พูลนั้นได้เปิดไฟเขียวให้ทีมงานซื้อขายของสโมสรนั้น เร่งดำเนินการขายวาตารุเอนโดกองกลางตัวรับกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นให้ย้ายออกจากทีมไปอย่างถาวรในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวนี้เลยโดยอาเน่ ซาลอตหวังว่าจะนำเงินที่ได้จากการขายวาตารุเอนโดในบางส่วนนั้นเป็นทุนในการต่อยอดซื้อกองกลางตัวรับอายุน้อยเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เช่นเดียวกัน โดยเป้าหมายการเสริมทัพในครั้งนี้ก็คือการหาผู้เล่นใหม่ ให้เข้ามาเป็นตัวเลือกอีกคนในตำแหน่งกองกลางตัวรับของทีมรวมกับไรอัน กราเวนเบิร์กกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ที่กำลังฟอร์มสดอยู่ในเวลานี้โดยนับตั้งแต่ที่เจอเก้นคล็อปอำลาทีมไปและลิเวอร์พูลได้ตัวอาเน่ ซาลอตเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่นั้นอนาคตของวาตารุเอนโดก็ดูเหมือนว่าจะดับวูบลงไปในทันทีหลังจากที่ 9 เกมแรกของฤดูกาลนี้วาตารุเอนโดเพิ่งจะมีเวลาในสนามเพียงแค่ 84 นาทีเท่านั้นและเกมที่ตัวของเขาได้รับเวลาลงเล่นมากที่สุดก็คือเกมคาราบาวคัพที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ 5-1 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่สำหรับในเกมใหญ่ๆ ทั้งพรีเมียร์ลีก และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นถือได้ว่าวาตารุเอนโดเป็นส่วนเกินในทีมของอาเน่ ซาลอตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่นอนว่าโจทย์ของริชาร์ด ฮิลที่ได้รับมาจากอาเน่ ซาลอตนั้น ก็คือการเร่งขายวาตารุเอนโดออกจากทีมและไปคว้าตัวผู้เล่นตำแหน่งกองกลางที่มีอายุน้อยเข้าสู่ทีมแต่ทว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูล ยังไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่ากองกลางตัวรับรายใหม่ที่พวกเขาอยากได้ตัวเข้าสู่ทีมนั้นคือใครกันแน่หลังจากที่ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็เกือบที่จะได้ตัวมาติน ซูบิเมนดี้เข้าสู่ทีมแต่ก็ถูกตอบปฏิเสธในนาทีสุดท้ายซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากในขณะที่ทางด้านของสเตฟานบาเซติสนั้นก็ถูกปล่อยตัวให้ เรดบูลซาบวกยืมตัวไปใช้งานหนึ่งฤดูกาลและเขาอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ทางอาเน่ ซาลอตนั้นต้องการอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าเมื่อขายวาตารุเอนโดออกจากทีมไปแล้วนั้นเป้าหมายรายใหม่ของลิเวอร์พูลคือใครกันแน่และลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าตัวกองกลางตัวรับรายใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้หรือไม่ แฟนหงส์โล่งอกเรอัลมาดริดเปลี่ยนเป้าหมายจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปที่เปโดรปอโรแบ็กขวาของท็อตแนมฮอสเปอร์เรียบร้อยแล้ว มีรายงานข่าวอัปเดตล่าสุดจากเว็บไซต์ liverpool.com หลังสื่อรายนี้ได้ออกมายืนยันว่าความสนใจของเรอัลมาดริดที่มีต่อเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเป็นอย่างมากในวันนี้ หลังมีข่าวลือออกมาว่าสโมสรเรอัลมาดริดได้ส่งทีมงานแมวมองเข้ามาดูฟอร์มการเล่นของเปโดรปอโรแบ็กขวาของท็อตแนมฮอสเปอร์ถึงเกาะอังกฤษ และประทับใจในฟอร์มการเล่นของผู้เล่นรายนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งนั่นทำให้เชื่อได้ว่าเป้าหมายการเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งแบ็กขวารายใหม่ของเรอัลมาดริดน่าจะเปลี่ยนจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปที่เปโดรปอโรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีคำยืนยันล่าสุดออกมาว่าสโมสรเรอัลมาดริดได้วางตัวเปโดรปอโรแบ็กขวาของท็อตแนมฮอสเปอร์ไว้เป็นทางเลือกแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์หลังมีรายงานว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นจะเลือกที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลและอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ในระยะยาว และไม่น่าที่จะได้ย้ายออกจากลิเวอร์พูลแบบฟรีค่าตัวตามที่ทางเรอัลมาดริดตั้งเป้าหมายเอาไว้อีกต่อไปแล้ว แม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยังไม่ได้ทำการต่อสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใดแต่ละ ไฮฝ่ายก็เชื่อมั่นว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่นั้นกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ทางด้านของเว็บข่าวคอฟไซก็ได้ออกมายืนยันว่าความสนใจของเรอัลมาดริดที่มีต่อเปโดรปอโรนั้นกำลังมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ โดยนักเตะรายนี้ถือเป็นแบ็คขวาคนสำคัญของท็อตแนมฮอสเปอร์ในฤดูกาลนี้ ซึ่งนั่นถือเป็นสิ่งที่ทีมงานแมวมองของเรอัลมาดริด ประทับใจเป็นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามก็มีความเป็นไปได้ที่ทีมไก่เดือยทองนั้น อาจจะไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวแบ็คขวารายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใด ดังนั้นเรอัลมาดริดอาจจะต้องยอมทุ่มเงินค่าตัวมหาศาลอีกครั้งสำหรับดินการย้ายทีมในครั้งนี้ แน่นอนว่านี่ถือเป็นข่าวดีมากๆสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูล เพราะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้น ไม่ใช่เป้าหมายการเสริมทัพของเรอัลมาดริดอีกต่อไปแล้ว แต่ข่าวดังกล่าวนี้ก็เหมือนเป็นการบอกอ้อมๆว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กำลังเข้าสู่กระบวนการต่อสัญญาฉบับใหม่ และอาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ เพราะไม่อย่างนั้นเรอัลมาดริดก็คงไม่เปลี่ยนเป้าหมายไปที่ผู้เล่นรายอื่น ตามที่ตกเป็นข่าวอยู่ในตอนนี้นั่นเอง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ